ใช้แค่สองอย่างพอค่ะ สูตรนี้ผงขมิ้นแล้วก็เจลว่านหางจระเข้นะคะ สวัสดีค่ะ ติงจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติงมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าจากผงขมิ้นนะคะ เป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งค่ะ ไว้ให้ไปลองทำมาร์กกันดูนะคะ ผงขมิ้นค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ด้านความงาม แล้วก็ดูแลผิวพรรณทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ ลดรอยสิว ลดจุดด่างดำ และก็ยังช่วยทำให้ผิวของเราเปล่งปลั่งหน้าขาวใสขึ้นด้วยค่ะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ ก็จะมีผงขมิ้นแล้วก็เจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาทำครีมมาร์กหน้ากันเลยนะคะ เราก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนชาค่ะ
걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게
ผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นใช้แค่ปลายช้อนชาพอค่ะ ประมาณนี้นะคะ
생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야.
เดี๋ยวเราก็คนสูตรมาร์กหน้าให้เข้ากันนะคะ
I can control.
ใช้แค่สองอย่างพอค่ะ สูตรนี้ผงขมิ้นแล้วก็เจลว่านหางจระเข้นะคะ นี่ค่ะ
항상 이별은 쉽지 않아.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรมาร์กหน้าจากผงขมิ้นที่ดีสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ สูตรนี้ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดรูขุมขน ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายให้หลุดออกไปนะคะ ทำให้หน้าใสลดจุดด่างดำแล้วก็ยังรักษาสิวแล้วก็ริ้วรอยได้ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ที่มาจากผงขมิ้นนะคะ เป็นสูตรที่สามารถทำเองได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แถมยังเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยนะคะ ไปลองทำสูตรมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะ รับรองสาวๆต้องติดใจเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ
생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지
นี่นะคะ ไปลองทำมาร์กกันดูนะคะ ใช้แค่ผงขมิ้นแล้วก็ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ เราก็ซื้อผงขมิ้นมาติดบ้านไว้นะคะ ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤.